พี่น้อง เอฟ ซี อ่ะ เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยนะครับนะ เมื่อฟังอะไรครับ เมื่อฟังโอ้ยนะกระตุยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ว่ามีการจ้างกันได้ทีนี้ <laughs> บ่จ้างกันได้มันนี่อืมเมียนี่ก็จะเอาของลับนี่แหละนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เอานาน้อยนี่แหละ <laughs> เป็นเดิมพัน <laughs> อืมนะครับ เอานาน้อยนี่แหละนะเออเอามาจ้างบัดนี้เออจ้างผัวแล้วครับ ไม่ผัวเซิงนะครับเนาะเพื่ออะไรครับ เพื่อเลขจะให้ผัวนี่นึ่งข้าวล้างจานซักผ้า กวาดบ้านถูบ้านแล้วก็ซักกางเกงในให้นะครับนะ แล้วสิ่งที่สำคัญทีนี้นะครับ บ้านมันใกล้กันดิบัดนี้ก็ได้ยินหมดเนาะเออ ถ้ามึงจะเซิงกูนี่เด้อมึงต้อง <laughs> เออนะมึงต้องมึงต้องเฮ็ดเวียกเด้อมึงต้องนึ่งข้าวแต่เด็กเด้อเฮ็ดกับข้าวซักผ้าเออ
มึงเฮ็ดเวียก
ป้อนข้าวลูก <laughs> อืมแล้วมึงเซิงกูนะกูเมื่อยกูบ่มีแฮงเข้าใจบ่อืม <coughs> ก็จำเป็นต้องทำแล้วอะเนี่ยบ่เฮ็ดบ่ได้ <laughs> โอ้ก็เพิ่งได้ยินเนาะเออโอ้ยสุดจะอึ้งเลยทีนี้นะครับนะ แล้วสิ่งที่สำคัญมานี่เออสิ่งที่มันพีคที่สุดช็อกที่สุดที่นี่ ไปเว้าในวงไฮโล วงตำบักหุ่งมานี่ <laughs> อืม โอ้ยสิบอกเด้ออันว่า อันผัวอันหนึ่งเขาอันล้างจานกูเมืองกูเว้นน่ะ เออซักกางเกงในให้ในเฮ็ดแบบนี้เด้ออืมเฮ็ดจังซี่เด้อ <laughs> เออ
กูจ้างมันเด้
กูจ้างมันเด้อบ่ได้เฮ็ดฟรีๆเด้อ
อสูอืม อืม
อืม มันเชิงกูน่ะออกฮ้อนบูดๆเด้อ <laughs> อืมมันน่ะมันเฮ็ดซื่อๆเด้อเดี๋ยวจ้างเด้อเมื่อคืนนี่มันก็ฟาดไปสองดอกพุ่นเด้อ <laughs> โอ้ยตายแล้วเนาะแค่แค่มันสีฟรีๆติก็ต้องให้มันเฮ็ดเวียกนำแหละเนาะเฮามีของดีซะอย่างบ่สิว่า <laughs> เออนะเพราะอะไรบัดนี้ทำไมถึงต้องมีข้อแม้บัดนี้เอ้าแม่นบ่อีนี่ก็มาแล้วบัดนี้นั่น <laughs> เออเขามีการแบบนี้ได้ด้วยได้อีบุญบ่มีเอ้ยเออ ดูถูกน้ำใจสามีเด้เอ้านะครับจะไม่ดูถูกยังไงก็ลองเบิ่งแหละ
ในนิทานเรื่องนี้น่ะ
เออ
คนอันเขาบอกว่าการที่เอาสามีคนนี้ เพราะเห็นว่าสามีคนนี้โง่ไหน
เออโง่
เขาบอกเอาคนฉลาดพี่ลอกอืม
แม่นเพื่อจะมาเอาเอามาเป็นข่อย เอาอยู่
เขาดูถูกตั้งแต่แรกแล้ว
อืมเอาเอามาเป็นข่อย
คนฉลาดรู้ทันเขาเขาบ่เอา
อ๋อนะ เอามาเป็นข่อย
เอาบ่คอย
เอามาเป็นทาสรับใช้เอาบ่คอยเขาก็เอาแล้วมันก็ว่า
<laughs> เอา
ป้าน้อยสวัสดีจ้ะป้าน้อยเออ
สวัสดีครับป้าน้อย
นะ มันก็ถามว่าเอาอยู่บ่คอยก็เอาบัดนี้เนาะ
ค่อยนะขี้ค่อยอะแม่ขี้ค่อย
ทำ อ่าทำทุกสิ่งทุกอย่าง
ขี้ค่อยขี้ขาดอะแม่ อืม
ล้างถ้วยล้างชามทำนั่นทำนี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออทำนั่นเฮ็ดหมดกูอย่างกูแนวเลยทีนี้ นะครับ อืมทำทุกอย่าง เออ
ก็หลงของดำแห้งเนาะ
เอา
ต้องว่าแบบ
เออ ไอคนนั้นก็รักแรกแล้วบัดนี้ เขาก็โสเลเขาก็สาลือกันทีนี้
อืม
เออที่วงตำมะละกอทีนี้
ลีลามันอาจจะเด็ดก็ได้เนาะมันถึงชม
โอ้อาซิเดตบัดนี้นะ ถึงได้หลงขนาดนั้น อืมโอ้ยก็บ่อายแต่กลางบ้านกลางเมืองเนาะ
ที่ยังว่าตอนช่วงเย็นนะเมียก็
ฮะ
ทั้งดำทั้งคม อมไม่คายบอกอะไรนะ <laughs> ใครว่าพิมพ์มานะ <laughs> หน้าทางดังคมอมบ่คายบอกอีหยังก็หือ
เออ โอ้ดำก็ยามันก็สิลีลาก็สิเด็ดอยู่ละเออไอ้หนุ่มกูตาถึงจะถึงติดใจ
เออ
อืมนะ
ว้าย จนไห้จนห้องเนาะ
ว้ายก็สิลีลาก็เป็นธรรมดาตัว
อืม จนถึงขั้นนะ
มอถึงได้ให้ในห้องปานนั้นเนาะเออให้อยู่สามมื้อ
อืม ถึงขั้นนั้น
อืม
หาอันให้ตัดขาดกับแม่บ่ให้ไป
อืมแม่น
เออบ่ให้ก็ยังก็ยังฟังความนั่นน่ะอืมโอ
ก็ยังฟังความบาดเนี่ยเออมึงจะไปหาแม่มึงเด้อ
้ อืม
ถ้ามึงไปหาแม่มึงไปนอนกับแม่มึงโลดบ่ต้องมานอนกับกูบ่ต้องมาเซิงกู
อืม
เอาแล้วยามบ่ได้เซิงวันนี้ครับพี่น้องอืมนะบ่ไปก็บ่ไปบาด นะครับอืมเพราะอะไรมันบอกให้ไปนอนกับแม่ มึงบ่ต้องมานอนกับกูมานอนกับแม่มึงโลดบ่ต้องมานอนกับกูบ่ต้องมาเซิงกู
อืม
เออกูบอกคำเดียวเลยให้ฟัง ถ้าบ่ฟังมึง ก็จำเป็นทีนี้ อ่านะครับเนาะ สิ่งที่ไม่ไปหาแม่ก็เป็นแบบนี้แหละนะ อ่า ไม่เคยสนใจใจดีนะ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเป็นอย่างที่ผมพูดไหมล่ะเพราะอะไรครับไม่ถูกกับพี่กับน้องเขาด้วย แม่ของผัวก็ยังไม่ถูก ทั้งๆทที่ตัวเองเนี่ยไปหากินกับบนที่ดินเขา
อืม
นะครับเอออยากอยากทำหมดทีนี้อยากได้หมดที่ดินเขานั่นน่ะ นะ เออที่สวนยางที่ว่าอะไรนั่นน่ะ ที่ไปทำตรงนั้นก็ เป็นของอะไรล่ะเป็นของไอ้พ่อแม่ของไอ้หนุ่มคูโบต้า ใช่ไหมล่ะ ที่ไปทำอยู่ตรงนั้น
พอออกมาแล้วมนต์ดำมันคลายไงพี่ล็อก อืม
โว้ยจะบ่ค่าจะได้นะไปสิวัดสิว่าผู้
<laughs> ไปสุดรดน้ำ <laughs> ไป
เออ
กราบแม่กราบติ
สูตรรถน้ำ
อืมมันคลายตั้งแต่กราบแม่พูดแล้ว
สูตรรถน้ำ สูตรรถน้ำแต่ว่าอันบาทหนึ่งมันสิพ่อบ่ครับองค์คอตซ้อพุ่นลงแม่พร้อม เออโตลงพาน้ำล้นพุ่น
เจอเจอของด
มันจังสิออกโอ้ยว่าจะออกมนต์ดำ เออนะบ่ว่าแต่สิทธิ์ธรรมดาเนี่ยบ่ว่าแต่เป็นคุนะลงโตลงพาน้ำล้นเลย
ำ
เทียนน่ะเทียนภาษาญี่ปุ่นบ่มี <laughs> เคยเห็นบ่ มันถึงออกน่ะ
ของแรงบ่
นะมันแรงแล้วครับ
<laughs>
<laughs> ถ้าสิไปอาบธรรมดาสี่ขันห้าขันโอ้ยจะไปขึ้น <laughs> เออนะครับ ก็เลยทำพิธีกรรมพูดแล้วลงผายน้ำร้นหมดแล้ว
ตะกี้ก็โอ้ยบ่ได้อยากเซาเด้ออืม
อืม เอาโตนพายแล้วพี่นะครับ มุดหัวปานเป็ดพูดแล้ว <laughs> เออ
ให้ พระมาอั่นสวดใส่ผายเลยเหรอ
อืมตัวจะผายเลย
บ่ต้องสวดใส่ขัน
แม่นกระเทินใส่อันนั้นบาทไปโอ้มันเบิดไว้บาทนี่กระเทินเนี่ยเอ้าจมใส่ผายเลยแล้วบาทนี้เทียนกับพรรษาเล่มแล้ว
อืม
มันหยาดลงเออของมันแรงของมันดีนะครับ ไม่งั้นไม่ลงหัวปากหัวปั๊มขนาดนั้นหรอกเออไม่งั้นไม่มีการจ้างเนาะจ้างบัดนี้เออโอ้ยเนาะพวกก็จะเซิงแล้วบัดนี้เออมันเป็นแบบนั้นพวกก็จะเซิงทีนี้นะครับเนาะก็จำเป็นต้องเฮ็ดแหละบัดนี้ทำตามเงื่อนไขมึงเออ
ฉีดจนหีป่วยบ่
อืม
ฉีดกับจักผู้เดียวบ่ผู้เดียวเด้อ
ก็ไม่รู้แล้วครับ
จนป่วยน่ะ อืม
ก็ไม่รู้แล้ว
อืม
เพราะหยังมันเป็นเชื้อโรคแล้วบัดนี้ เอ้าก็
คันมันเปลี่ยนป่วยหลายป่วย
อ้าวก็เปลี่ยนผู้นั้นเปลี่ยนผู้นี้อยู่บัดนี้
<laughs> มันก็เป็นโรคอยู่ได้อืม
เออ นะครับ เปลี่ยนผู้นั้นผู้นี้บัดนี้เนาะจักไผเป็นจั่งใดบัดนี้
อืม
เอาซะบ่ก็สิเป็นหนองในเป็นนั่นเขาสิเป็นอย่างนั้นน่ะนะก็เป็นหนองในแหละเนาะแต่ว่ามันเป็นหนองในก็บ่จัก
โตขาว
ก็เป็นหนองในก็บ่จักแล้วนะครับ พี่น้องเอฟ
<laughs>
ซี มัน
จักเป็นอะไรเลยเนาะ
สัมสอนร่วมเพศนี่เนี่ยนะนะเป็นโรคอันนั้นเออโรคโรคติดต่อแม่นบ่
อืม กามะกาม กะอะไรวะโรคกามเท <laughs> กามเทโรคอะกามโรคบอกเขาว่าเนี่ยเดี๋ยว
อา อืม เป็นโรคหนองนอกหนองในเป็นหั้นเป็นนี่แล้วบัดนี้ เป็นก็เจ็บปวดปวดป่วยแล้วบัดนี้
อืม
นั่นแหล้ว
พี่แอนสวัสดีค่ะ
สัมสอนเกิดโรคนะว้ายเกิด